หนิงเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นนะเพราะรู้สึกว่ามันหนักหน้ามัน ไม่สบายผิวหน้าค่ะทุกคนก็เลยอยากหาแป้งที่แบบว่ามันสบายผิวหน้า ตัวเนี้ยคือแบบใช้ดีมากทุกคนเนี่ยเพื่อนๆใครที่ไม่ค่อยชอบเติมหน้าระหว่างวัน พอรู้สึกว่าเติมไปปุ๊บเนี่ยหน้ามันเป็นคราบแล้วก็มันรู้สึกแบบหนักหน้ามันไม่สบายผิวหน้าค่ะทุกคนหนิงแบบเห็นคนรีวิวแป้งตัวหนึ่งนะเป็นของแบรนด์ drpong นะคะทุกคนใช้ดีมากค่ะทุกคนคือขึ้นติดหนิงบ่อยมากหนิงอยากจะแนะนำนะ ตัวเนี้ยเป็นแป้งช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ปกปิดนะคะทุกคนเบอร์ที่หนิงใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ 23 นะคะทุกคนเนื้อแป้งของเขาเนี่ยละเอียดมากนะคะทุกคนหนิงเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นนะเพราะรู้สึกว่ามันหนักหน้ามัน ไม่สบายผิวหน้าค่ะทุกคนก็เลยอยากหาแป้งที่แบบว่ามันสบายผิวหน้า ตัวเนี้ยคือแบบใช้ดีมากทุกคนเนี่ยเพื่อนๆดู มันเนียนละเอียดไปกับผิวเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงขึ้นวิดีโอเพื่อนๆดูนะด้านที่หนิง ทาแป้งของ drpong กับด้านที่ไม่ได้ทาเนี่ยเพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะว่าด้านที่ไม่ได้ทาเนี่ยมันจะมีความมันความวาวนะคะ ของครีมกันแดดเนาะส่วนด้านที่ทาแป้งของ drpong เนี่ยมันจะเนียนละเอียดไปกับผิวปกปิดคุมมันแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะคะ ทุกคนราคาก็คือน่ารักมากนะคะ ทุกคนใครที่อยากลองใช้แป้งของ drpong นะหนิงแนะนำเลย กดดูรีวิวในตะกร้านี้ก่อนได้นะคะทุกคนคือรีวิวเยอะมากใครสนใจนะ ตอนนี้ทางร้านเขาจัดราคาพิเศษด้วย ใครสนใจเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวหนิงแชร์พิกัดไว้ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ